ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับอยู่กับผมครับโอโลโน Channel ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาหาหญ้าให้งัวเกี่ยวหญ้าให้งัวอีกแล้วครับพี่น้องครับนี่เป็นภารกิจทุกเช้าทุกแลงครับที่ต้องออกหาหญ้าหญ้าธรรมชาติครับหญ้าปลูกก็มีครับแต่ว่ามันบ่แซ่บคือหญ้าธรรมชาตินี่แหละครับมันบ่ได้บรรยากาศครับผมนี่ครับสำหรับบรรยากาศหม่องเกี่ยวหญ้าก็เป็นข้างทางข้างถนนใหญ่ครับนี่ครับ หญ้าที่เกี่ยวก็เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงครับพี่น้อง นี่ซึ่งขึ้นเต็มอยู่ครับนี่ครับ นี่สำหรับ ทางพุ่น เขาทางพุ่นนี่ไปศรีธาตุอุดรครับเขาจังหวัดอุดรครับพี่น้อง แล้วก็ นี่ครับไปทางนี้สิไปวังสามหมอครับพี่น้องนี่ไปวังสามหมอครับพี่น้อง นี่ติดถนนหลักครับถนนใหญ่ครับ นี่ครับกับบรรยากาศนี่ครับ ข้างในเป็นป่าช้าครับพี่น้องเป็นป่าช้า นี่ครับ เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงครับอุปกรณ์คือเก่าครับใส่เครื่องตัดบ่ได้ครับต้องใส่เกี่ยวอย่างเดียวครับพี่น้อง เกี่ยวมือครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มากับรถซาเล้งคู่ใจคือเก่าครับ นี่ครับ มากับซาเล้งคู่ใจคือเก่า ตรงข้ามนั้นพ่อใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงงัวครับสองตัวกันครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับผม เดี๋ยวผม ซูมให้เบิ่งครับนี่นี่คุณตาเพิ่นครับพี่น้อง เห็นบ่เจ้าของงัวเพิ่น สองตัวครับนี่ตัวงามเลย เห็นไหมครับกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับพี่น้องครับ นี่ถามมาเป็นหยังคือได้มาเกี่ยวหญ้าธรรมชาติครับก็มันบ่ได้บรรยากาศครับพี่น้องครับ นี่มันบ่ได้ลำบากครับแต่ว่ามันมีความสุขครับพี่น้องมันมีความสุขที่ได้หา หญ้าธรรมชาติให้งัวกินเฮาได้ออกไปพื้นที่หม่องหันหม่องนี้ครับนี่ได้เห็นผู้คนหลายขึ้นได้เห็นการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้องนี่ครับ มันมีความสุขในการหาหญ้าธรรมชาติครับ ถามว่า หญ้าปลูกนี่มีบ่ มีคือกันครับพี่น้องหญ้าที่เฮาปลูกไว้นี่มีคือกันครับ ที่ผมถ่ายให้เบิ่งคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับมีคือกันครับเป็นหญ้าหญ้าหญ้าหวายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็หญ้าลูซี่ครับประมาณไร่กว่าๆครับที่ปลูกไว้ครับ มันก็มีคือกันครับหญ้าเพราะว่างัวผมนี่มีอยู่สามตัวครับสามตัวก็ แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งครับ แล้วก็ท้องแล้วสองตัวแล้วก็ แม่ลูกอ่อนที่คลอดแล้วลูกก็ได้สี่เดือนแล้วครับพี่น้องนี่ก็ประมาณสามตัวสี่ตัวครับนี่ ครับกับบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศคนไปไร่ไปสวนคนขับรถไปรถมานี่ครับนี่ครับซาเล้งคู่ใจครับพี่น้องโอเคผมบ่เว้าหลายยายห่างครับกลับมัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ กด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจกับ โอโลโน Channel ครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอลงมือเกี่ยวหญ้าครับหลายแห้งครับหญ้านี่ นี่ครับอุปกรณ์คือเก่าครับบ่เบาหลายครับโอเคค่อยติดตามกันเลยครับผมผมจะเข้าไปเกี่ยวข้างในครับตรง ป่าพี่บ่หลอกเขาก็มีกับป่าพี่บ่หลอกครับ โอเคนะครับเนาะ แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ สำหรับหญ้าธรรมชาติครับกินนี่สีม่วงครับเกิดเองตามธรรมชาติครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ้งข้างบนครับ นี่ปานปลูกไว้เอาโลดครับปานวันเมล็ดไว้ครับพี่น้อง อ่ะ ผมไปเกี่ยวเอาเทิงป่าพิภาษาครับ ป่าช้านั่นเองครับอันนี้เป็นคลองข้างถนนครับผมปานปลูกไว้ได้พี่น้อง งามครับ เบิ้งครับพี่ กินนี่สีม่วงครับนี่ ผมเกี่ยวแป๊บเดียวครับนี่ได้สี่มัดครับ นี่มัดที่หนึ่ง นี่ครับพี่น้อง นี่ เป็นไงครับความสูงกับ เมตรกว่าได้เมตร เมตรห้าสิบได้เมตรสามสิบได้ครับพี่น้อง ผมได้สี่มัดแล้วครับหนึ่งมัด สองมัด สามมัดครับพี่น้อง นี่ เบิ้งครับ สี่มัดครับนี่เดี๋ยวผมเสียวขึ้นซาเล้งครับ ฟ้าครึ้มคือยังฝนสิตกครับผมขอสี่มัดก่อนเพราะว่างัวสามตัวครับพี่น้องเหลืออีกบักหลายครับ อันนี้ผมเกี่ยวเบิดเลยดิครับนี่ นี่เหลือแต่ต่อครับพี่น้องนี่ ข้างในนี่บักหลายครับ นี่ครับเขาว่าหญ้าธรรมชาติครับ หญ้าธรรมชาติก่อนผมสิมาเกี่ยวผมก็ทำการขอแหละครับขอว่า บอกกล่าวว่าเอาหญ้าไปให้งัวครับนี่ครับ พี่น้องไทบ้านชาวบ้านเพิ่นก็มาเกี่ยวหลายครับพี่น้อง นี่ เป็นหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ หลายแห้งพี่น้องพยายามฝนนี่ กินนี่สีม่วง นี่ ติดถนนใหญ่ครับ โอ้ยยุงไล่ก็หลาย ฟังผุนสิเป็นทางกันโทครับเห็นไหมพี่น้องอำเภอทางกันโท เห็นลักไกลๆว่าพี่น้องพูนนะ เสาไฟครับเสาสัญญาณครับพุ่นนะอำเภอทากันโทติดภูเขาครับพี่น้อง ฝากน้ำไปครับขามแม่น้ำเปล่าไว้ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเกี่ยวเอานี่จักบึดหนึ่งครับอีกจักมัดหนึ่งครับเดี๋ยวผมสิเอาขึ้นรถซาเล้งคือเก่าแล้วครับตามวิถีคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ นี่ตามวิถีคนเลี้ยงงัวครับ ผู้ใดมักเลี้ยงงัวก็เบิ้งครับ เลี้ยงแบบใดให้มีความสุขครับเอาใจใส่กับมันครับพี่น้อง เอาใจใส่ ดูแลให้ดีครับหาหญ้ากินครับ เฮ็ดให้มันมีความสุขครับมันสิบ่ลำบากครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักเลี้ยงงัวครับฟังข้อนี้ไว้ให้ดีครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดขี้คร้านนี่เมื่อยครับ หญ้าจังซี่ครับนี่ถามว่าปลูกไว้ที่เจ้าของได้บ่ได้ครับพี่น้องปลูกได้คือกันครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่เลี้ยงงัวครับพี่น้อง บางคนที่เลี้ยงงัวพื้นที่ปลูกหญ้ากับพื้นที่ หม้อง คอกงัวนี่มันอยู่คนละหม้องครับบางคนเลี้ยงไว้ในหมู่บ้านเลี้ยงไว้ในบ้านครับ แล้วก็ที่ไร่ที่นานี่อีกอยู่หม้องหนึ่งอีกเป็นสิบสิบสิบกว่ากิโล ห้าหกกิโลเจ็ดกิโลครับแล้วก็ปลูกหญ้าไว้ครับแล้วก็หม้องเลี้ยงงัวนี่ อยู่ในบ้านครับพี่น้องเฮ็ดจั่งใดครับก็คือว่าหาหญ้าธรรมชาติในบริเวณใกล้เคียงบ้านเจ้าของครับง่ายที่สุดครับ แล้วพื้นที่ไร่เจ้าของนาเจ้าของอะครับที่ห่างจากบ้านห้าหกกิโลครับคือว่าปลูกหญ้าสำรองไว้ครับพี่น้อง เวลาเราไปไร่ไปสวนครับ เราสามารถที่สิ เกี่ยวหญ้าอยู่หม้องหั้นล่ะครับมาให้งัวได้เกี่ยวหญ้าอยู่ไร่อยู่สวนเจ้าของล่ะครับ นี่แหละครับ พื้นที่บริเวณใกล้บ้านครับ นี่ดีที่สุดครับ ประหยัดน้ำมันครับ สำหรับข้อนี้สำหรับคนที่แบบ เออแบบ คอกงัวอยู่หม้องหนึ่งแล้วก็ หม้องเจ้าของปลูกหญ้านี่อยู่หม้องหนึ่งครับ ซึ่งห่างไกลกันครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ตัดปัญหาว่าถ้าเราไปสวนเจ้าของ ไปสวนเจ้าของที่ปลูกหญ้าเนเปียไว้ปลูกหญ้าลูซี่ หรือว่าหญ้ากินนี่ไว้นี่ มันสิไกลครับพี่น้องแล้วเปลืองค่าน้ำมันครับ เพราะฉะนั้นแล้วออกจากซอยบ้านมา ออกจากคอกงัวเจ้าของมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับหม้องใดป่าหญ้าใกล้เป็นหญ้าธรรมชาติเกี่ยวเอาหม้องหันล่ะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศอาจจะมืดครึ้มแหน่จักหน่อยครับ โอเคครับขอเบิ่งแล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกับโอโลโน Channel ครับสำหรับคนเลี้ยงงัวครับผู้ใดมักเลี้ยงงัวก็กดติดตาม แล้วเบิ่งคลิปให้จบนำนะครับเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตเกี่ยวอีกจักมันหนึ่งแล้วก็เอาพุ่นครับซาเล้งจอดอยู่ข้างทางครับพี่น้อง ขอเกี่ยวอีกจักมันหนึ่งแล้วก็สิเอามัดหญ้าทั้งเบิดนี่ขึ้นรถครับพี่น้องแล้วก็ไปให้งัวอยู่บ้านครับเอาไว้ให้ตอนเย็นครับตอนเช้าให้กินแล้วครับแล้วติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับโอเคครับ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมเอาหญ้าเพียงห้ามัดครับพี่น้องเพราะว่าอย่างที่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง มืดครึ้มมาเลยฝนกำลังจะตกครับแล้วบัดทีนี้งัวผมนี่อยู่ข้างนอกคอกครับพี่น้องผมต้องเฝ้าเอางัวเข้าคอกครับ นี่ครับสำหรับหญ้าธรรมชาติครับเป็นหยังจึงได้หญ้าธรรมชาติก็ตามที่ผมเว้าไปครับพี่น้อง พื้นที่ที่ผมปลูกหญ้าที่พ่อผมปลูกหญ้าไว้นี่มันอยู่ห่างไกลจากคอกงัวครับมันอยู่ห่างเจ็ดกิโลครับกับคอกงัวครับ ขออภัยนะครับเสียงรถครับ เพราะว่า หนึ่งละ ผมเลี้ยงงัวในบ้านเนาะครับเฮ็ดคอกงัวในชุมชนนะครับเนาะ เฮ็ดคอกงัวในชุมชนคอกงัวก็บ่หลายตัวครับประมาณสามตัวครับพี่น้องกับ งัวเพิ่งคลอดตัวหนึ่งครับเป็นสี่ครับพี่น้องครับนี่ผมก็เลยต้องหาหญ้าธรรมชาติครับเพราะว่าหญ้าธรรมชาตินี่มันอยู่ใกล้บ้านใกล้เขตชุมชนครับพี่น้องถ้าผมจะขับรถไปให้ไปสวนไปเอาหญ้าที่ปลูกไว้นี่เปลืองน้ำมันครับนี่คือทางออกที่ดีครับสำหรับคนมักเลี้ยงงัวสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเนาะนี่ครับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ มันบ่เสียหายครับกับหญ้าธรรมชาตินี่ผู้ใดว่าลำบากครับบ่ลำบากครับถ้าผู้ใดว่าลำบากมันก็ลำบากครับผู้ใดเฮ็ดแล้วมีความสุขก็มีความสุขครับพี่น้องครับนี่ผมก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดสำหรับ ผู้ที่อยากเลี้ยงงัวนะครับนี่ก็ได้บรรยากาศดีแต่ว่าอันตรายจักหน่อยครับนี่ครับจอดรถข้างถนนแบบนี้ครับ จอดรถข้างถนนแบบนี้ครับนี่นี่จะอันตรายจักหน่อยเพราะว่ารถมาแฮงครับทางพุ่นคือไปสามหมอครับกลับไปข้างหลังผมนี่คือเขาศรีธาตุอุดรครับพี่น้องครับนี่ นี่ป่าช้าครับพี่น้องนี่ เหลืออีกบักหลายครับพี่น้องเพิ่นเอารถอีตุกมาใส่เอาสองสามรถอีตุกก็บ่เบิดครับพี่น้องมันหลายแฮงครับหญ้าบ่ได้ปลูกเองนี่ครับ มันมาน้ำน้ำมันมาธรรมชาติครับพี่น้องมันมากับธรรมชาติครับมันเกิดเองครับพี่น้องผู้ใดบางคนก็เอางัวมาปล่อยควายมาปล่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับฝากไว้เป็นข้อคิดครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตเอาซาเล้งตัวนี้เข้าบ้านครับพี่น้องได้หญ้าหามัดกับพ่อครับเพราะว่างัวบ่หลายครับพี่น้องแล้วตอนเย็นๆสิออกไปเกี่ยวไหมครับพี่น้อง ออกไปเกี่ยวไหมถามว่ามาซ้ำนี่คุ้มค่าน้ำมันบ่คุ้มครับเพราะว่าหญ้านี่มันต้นยาวครับพี่น้องกินนี่มันต้นยาวครับ กินนี่มันต้นยาวครับพี่น้อง ให้ตัวละมัดก็อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ มีแต่มัดบักเอฟมัดใหญ่ๆครับโอเคครับพี่น้องครับ จังติดตามกันเลยครับผม เอาละครับพี่น้องครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับการหาหญ้าให้งัวครับพี่น้องครับนี่ผมเอามาแค่ห้ามัดเท่านั้นครับ เอามาแค่ห้ามัดครับเพราะว่าถึงตัวละมัดก็อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับคอกงัวเมื่อกี้อย่างที่ผมว่าแหละครับผมฟ้าวมาผมว่าฝนสิตกแห้งครับตะกี้พุ่น งัวอยู่ข้างนอกครับพี่น้องเฒ่าแม่เพิ่นเอาเข้าห่มแล้วครับนี่ ผมก็เอาหญ้าลูซี่ให้มันเล็มก่อนครับ นี่ครับตอนแลงๆจังสิเอาให้มันอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดเฮ็ดให้ลำบากก็ลำบากผู้ใดเฮ็ดให้ง่าย ก็ง่ายครับพี่น้องเอาใจใส่มันก็มีความสุขครับพี่น้องครับ บ่ได้ยากบ่ได้ลำบากครับพี่น้อง นี่ครับเป็นคอกงัว อย่างที่ผมว่าล่ะครับคอกงัวผมอยู่ในเขตชุมชนนะครับแล้วหญ้าที่ปลูกไว้นี่อยู่ห่างไกลครับเป็นสิบกิโลครับ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิประหยัดน้ำมันก็ออกจากบ้านไปใกล้ๆล่ะครับ ท้ายไร่ท้ายสวนก็เกี่ยวมาครับพี่น้องบ่ต้องไปไกลครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าคอกงัวของเรานี่อยู่ในหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ถ้าเรา สิไปเอาหญ้าที่เราปลูกไว้นี่ มันอยู่คนละหม้องเนาะครับเนาะเพราะว่าคอกงัวเรานี่ บ่ได้อยู่กับแปลงหญ้าเนาะครับนี่เราก็เลยต้องใช้วิธีแบบว่าเอาหญ้าธรรมชาติครับพี่น้องครับหาเกี่ยวหญ้าธรรมชาติที่บ่ได้ออกไปพื้นที่ไกลๆครับพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้เรา save save น้ำมัน save เงินในกระเป๋าของเราครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นไอเดียดีๆครับพี่น้อง คือว่า เราเลี้ยงงัวในเขตชุมชนเลี้ยงในชุมชนจั่งซี้เราก็เลี้ยงได้ครับพี่น้องแค่จัดการขี้จัดการคอกให้ดีครับพี่น้อง แต่บางเทื่อนี่คอกนี่ครับฝนตกมานี่ก็ ชื้นแฉะเปียกคือกันครับเห็นบ่พี่น้อง ต้องเอาแกลบมาใส่ครับพี่น้องนี่คือข้อเสียครับ หลังคาต้องเฮ็ดให้ดีครับผู้ใดคิดสิอยากเลี้ยงงัวครับนี่ครับ นี่แหละครับ วิถีของคนเลี้ยงงัวของคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องเขาว่าคนเลี้ยงงัวก็แบบนี้แหละครับ การมีซาเล้งนี่ก็เป็นประโยชน์ครับบ่ต้องใช้รถใหญ่ครับประหยัดน้ำมันลงมาอีกครับบ่ต้องไปหาหญ้าไกลครับพี่น้อง เอาใกล้ๆนี่ วิธีหาหญ้าธรรมชาตินี่เป็นวิธีของคนเลี้ยงงัวที่แบบ คอกงัวกับแปลงหญ้านี่บ่ได้อยู่นำกันเนาะครับเนาะ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาหญ้าธรรมชาติครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่ว่าครับคอกงัวอยู่ในชุมชน หญ้าที่เราปลูกนี่ อยู่ไร่อยู่สวนซึ่งอยู่คนละหม้องครับพี่น้อง ถามว่าเป็นหยังคือบ่ยกคอกงัวคอกนี้ไปไว้ หม้องแปลงหญ้าครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ปลูกหญ้าบ่มีคนอาศัยครับพี่น้องถ้าเราเอางัวเอาควายขึ้นไปเลี้ยงใกล้ใกล้แปลงหญ้า งัวของเราอาจจะเสียได้ครับเราต้องไปนอนเฝ้าครับพี่น้องนี่ครับ ก็จั่งคอยติดตามเบิ่งครับพี่น้องนี่ วิถีของคนเลี้ยงวัว ครับพี่น้องก็มีซาเล้งครับหาหญ้าธรรมชาติ อันนี้เป็นหญ้ากินนี่ครับ ไอ้ที่คลิปเมื่อวานนี่ผมลงนี่เป็นหญ้าลูซี่ครับพี่น้อง ใส่ซาเล้งมาคือกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดครับพี่น้องครับ นี่กับ โอโลโน่ Channel ครับผู้ใดอยากเลี้ยงงัวก็ ผู้ใดมักเลี้ยงงัวกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อครับ นี่ครับมีอยู่สามแม่ครับตัวนี้คลอดแล้วครับลูกได้สี่เดือนครับพี่น้อง ตัวนี้อีกสามเดือนก็คลอดครับนี่ ท้องของ วี แอล โลโจครับ ตัวนั้นก็ได้สองเดือนครับได้เดือนกว่าๆครับตอนนั้นครับเห็นแตะท้ายครับนี่ครับลูกลูกของแม่แดงครับนี่ นี่ครับ กับบรรยากาศ ตรงนั้นก็คอกงัวครับอันนี้เอามาเอามันออกมาแล่นเล่นหม้องนี้ครับพี่น้อง โอเคครับ ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับกับ โอโลโน่ Channel ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับให้กำลังใจกันเด้อสำหรับผู้มักเลี้ยงงัวนำกันครับพี่น้อง อย่างที่ผมว่าไว้ล่ะครับ ความลำบากสิบ่มีครับ ถ้าเราเฮ็ด ให้มันสบายครับเฮ็ดแบบใดก็อย่างที่ผมว่าไว้พี่น้องครับ โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ